พุทธศาสนสุภาษิต หมวดศีล กระทู้ที่หนึ่ง ศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้น เป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย เป็นประมุขของธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นควรชำระศีลให้บริสุทธิ์ คำแปล คำว่าศีลคือความประพฤติดีทางกายและวาจา โดยมีเจตนางดเว้นจากความชั่วทางกายทางวาจา ศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้นแห่งการปฏิบัติธรรมทั้งปวง เพราะศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบที่เกิดขึ้นมาทางกายและวาจา มองเห็นได้ง่าย ถ้ากายและวาจาสงบแล้ว การปฏิบัติธรรมก็จะสะดวก ประดุจการแต่งหน้าให้สวยงาม ต้องล้างหน้าให้สะอาดเสียก่อน ฉะนั้น ที่ว่าเป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย หมายความว่า มารดาคือผู้ให้กำเนิดแก่บุตร ธิดาประชาชนพลโลกทั้งมวล ล้วนมีแม่เป็นผู้ให้กำเนิดทั้งสิ้น กัลยาณธรรมคือธรรมที่ดีงามทั้งหลาย ล้วนมีศีลเป็นพื้นฐานทั้งนั้น ศีลเป็นประมุขของธรรมทั้งปวง คือเป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรมอื่นต่อไป เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงจัดลำดับหลักคำสอนโดยจัดศีลไว้เป็นอันดับแรก สมาธิเป็นอันดับที่สอง ปัญญาเป็นอันดับที่สาม ฉะนั้น สาธุชนผู้จะปฏิบัติธรรมชั้นสูงขึ้นไปควรชำระศีลให้บริสุทธิ์ฉะนี้แล กระทู้ธรรมหมวดศีลกระทู้ที่สอง คนผู้ทุศีลย่อมได้รับความติเตียนและความเสียชื่อเสียง ส่วนผู้มีศีลย่อมได้รับชื่อเสียงและความยกย่องสรรเสริญทุกเมื่อ คำว่าคนทุศีล คือ คนที่ไม่มีศีล มีความประพฤติไม่เรียบร้อย ทั้งทางกาย วาจา เขาย่อมสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ดูตัวอย่างเช่น คนไม่มีศีลห้า ย่อมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานจนถึงมนุษย์ เขาย่อมได้รับโทษทัณฑ์มีติดคุกตะรางเป็นต้น ย่อมลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ ย่อมประพฤติผิดในกาม คบชู้กับสามีหรือภรรยาของผู้อื่น ย่อมพูดจาโกหกหลอกลวงผู้อื่น ย่อมดื่มสุราเมรัยอันเป็นเหตุให้ประมาท เมื่อเขาประพฤติล่วงละเมิดศีลห้าประการดังกล่าวมาแล้ว ย่อมได้รับความติเตียนจากบัณฑิต ทำให้เสียชื่อเสียงของตนเองและวงศ์ตระกูล ไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย ส่วนผู้มีศีลมีความประพฤติเรียบร้อยทั้งทางกายและวาจา ชื่อว่าเป็นคนดีในสังคม ย่อมมีคนอยากคบหาสมาคมด้วย เพราะผู้มีศีลไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คบหา ด้วยเหตุแห่งศีลเขาย่อมได้รับชื่อเสียงและความยกย่องสรรเสริญทุกเมื่อ ฉะนี้แล หมวดศีลกระทู้ที่สาม ผู้มีศีลย่อมได้มิตรมากด้วยความสำรวม ส่วนผู้ไม่มีศีลประพฤติชั่วย่อมแตกจากมิตร คำว่าศีลแปลว่าปกติ ปกติทั้งทางกายและวาจา อีกอย่างหนึ่งหมายถึง แบบแผนอันดีงามที่ควรประพฤติปฏิบัติ ศีลเป็นเครื่องควบคุมให้บุคคลมีกายวาจาเรียบร้อย บุคคลทุกประเภทสามารถประพฤติปฏิบัติและรักษาศีลได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิง ผู้ชาย คนมีหรือคนจน เมื่อรักษาศีลอย่างสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นปัจจัยพาให้สำเร็จ ประโยชน์ทั้งโลกนี้คือ มีหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติที่สมบูรณ์ ในโลกหน้าคือไปสู่ภพที่ดีและเป็นปัจจัยหนุนเนืองให้ถึงประโยชน์อันสูงสุดคือพระนิพพาน เมื่อบุคคลผู้มีศีลดังกล่าวมาข้างต้น ก็จะมีมิตรที่ดีคอยแนะนำประโยชน์ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มากมาย อันเกิดจากอานิสงส์ของการรักษาศีล เพราะว่าบุคคลผู้รักษาศีลย่อมสำรวมในอิริยาบถทั้งสี่ คือ เดิน ยืน นั่ง นอน ส่วนบุคคลผู้ไม่มีศีลย่อมเป็นที่รังเกียจของบุคคลทั่วไป ขึ้นชื่อว่าบุคคลถ้าไม่มีศีลแล้วย่อมกระทำชั่วได้ทุกอย่าง เพื่อนฝูงที่เคยมาหาสู่ก็ตีตัวออกห่างไม่กล้าคบค้าสมาคมด้วย เพราะว่าสังคมไม่ยอมรับบุคคลประเภทนี้ให้อยู่ร่วมกับบุคคลผู้มีศีล ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ